หนังสืออ่านเพิ่มเติม มานะมานี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย บทที่หนึ่ง
บทที่หนึ่ง
มานี
มานี
มานีมีตา
มานีมีตา
กา
กา
กามีตา
กามีตา
อา
อา
อามีตา
อามีตา
แบบฝึก
แบบฝึก
ให้อ่านว่า
ให้อ่านว่า
ตออาตา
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 มออามา
มออามา
นออานา
นออานา
ตา
ตา
มา
มา
นา
นา
ให้อ่านว่า
ให้อ่านว่า
มออีมี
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 ดออีดี
ดออีดี
ตออีตี
ตออีตี
มี
มี
ดี
ดี
ตี
ตี
ตออาตา
ตออาตา
ดออีดี
ดออีดี
นออานา
นออานา
ดออีดี
ดออีดี
ตา
ตา
ดี
ดี
นา
นา
ดี
ดี
มออามา
มออามา
นออีนี
นออีนี
มานี
มานี
มออีมี
มออีมี
ตออาตา
ตออาตา
มานี
มานี
มี
มี
ตา
ตา
ตออาตา
ตออาตา
มออีมี
มออีมี
นออานา
นออานา
ตา
ตา
มี
มี
นา
นา
กออากา
กออากา
มออามา
มออามา
นออานา
นออานา
กา
กา
มา
มา
นา
นา
ตออาตา
ตออาตา
มออามา
มออามา
นออานา
นออานา
ตา
ตา
มา
มา
นา
นา
ตออาตา
ตออาตา
มออีมี
มออีมี
นออานา
นออานา
ดออีดี
ดออีดี
ตา
ตา
มี
มี
นา
นา
ดี
ดี
ออาอา
ออาอา
มออามา
มออามา
นออานา
นออานา
อา
อา
มา
มา
นา
นา